พบกับผม Peera Jeamthavorn นะฮะวันนี้ผมมาพร้อมกับเทคนิคดีๆ หรือเคล็ดลับดีๆของ eToro นะ ซึ่งในวันนี้ที่ผมจะมาพูดก็คือเป็นเรื่องของการดู Financial Summary นะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะดู Financial Summary เนี่ยให้เรามาที่ Portfolio นะครับ แล้วก็กดไปที่ History ตรงนี้นะครับ และเราก็ไปเลือกตรงนี้นะครับ ก็จะมี Account Statement ซึ่งเราสามารถเลือกย้อนหลังได้เป็น 10 ปีเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 2021 ย้อนกลับไปถึงปี 2011 ได้นะครับ ซึ่งในนี้ผมคลิกมาแล้วนะครับ เพื่อให้ดูว่าเรานะ มีการเสียอะไรต่างๆ เป็นยังไงบ้าง เวลาที่เราเปิดมานะครับ หน้า Account Statement จะขึ้นมาก่อน แล้วก็จะบอกเรานะครับว่านับตั้งแต่วันนี้นะครับ start date เลยก็คือวันที่ 1 เดือนมกราคมจนถึงตอนนี้ผมนะฮะ ตอนช่วงต้นเดือนเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ ผมฝากเงินไปแล้วเท่าไหร่ ผมมี refund หรือมีอะไรต่างๆไหม ตรงเนี้ยเขาก็จะบอกเรานะครับ adjustment ตรงนี้ก็คือการที่ผมได้ทิ้งลิงก์แนะนำไว้ให้เพื่อนๆ แล้วก็มีเพื่อนๆบางท่านได้สนับสนุนผมในการสมัครผ่านลิงก์ผมนะครับ ตรงนี้ผมก็จะได้เงินตรงนี้มา แต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีให้แล้วนะ ในการ referral นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็น trade profit ก็คือปีนี้ตั้งแต่มกราจนถึงตอนนี้ผมได้กำไรมาแล้ว 619 ดอลนะ rollover fee นะครับ ก็เป็นเหมือนกับว่าบาง product หรือบางสินค้าเนี่ยอาจจะต้องมีค่า fee ด้วยในการที่จะถือครอง เพราะฉะนั้นตรง rollover fee ตรงนี้เราก็จะต้องเสียเงิน ก็เหมือนเวลาที่เราต้องการถือสัญญา TFEX ของบ้านเราเนี่ย แล้วมันเกิดหมดสัญญาแล้วเราก็ต้องการต่ออายุสัญญานะครับ เราก็ต้องมีการขายออกไปแล้วก็ซื้อมานะครับ ซื้อมาใหม่นะ ซึ่งตรงนี้เขาจะเรียกว่า rollover นะ fee นะครับ ส่วนเรื่องของ ending summary เนี่ยก็คือตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 25,000 กว่าดอลนะครับ ตรงนี้ที่ผมฝากเยอะๆเนี่ยจริงๆผมแทบจะไม่ได้ใช้หมดนะ ผมใช้ไม่เยอะนะ แต่ที่เอาไปเข้าเยอะก่อนเพราะว่าหนึ่งก็คือว่า อย่างที่เรารู้กันว่าตลาดต่างประเทศนะครับ มันมีแนวโน้มที่จะเติบโตนะไม่ว่าจะเป็นตลาดอเมริกาที่มีเทคโนโลยีต่างๆ มากมาย ตลาดจีน ตลาดฮ่องกงหรืออะไรเงี้ยครับ ตลาดฮ่องกงอาจจะมีประท้วงหรืออะไรต่างๆ แต่ก็จะมีหุ้นจีนนะครับเป็น list อยู่ในตลาดฮ่องกงหลายตัวเลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็เห็นว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสเรา แล้วถ้าเกิดต่อให้เรายังไม่ได้ใช้เงินตรงนี้นะ เราฝากเข้าไปก่อน ในช่วงที่เงินบาทแข็งนะครับ มันก็ถือว่าก็ถือว่าได้เปรียบตรงนั้น อย่างตอนนี้ค่าเงินบาทไทยเราเนี่ยก็อยู่ประมาณ 32.5 แล้วนะ แต่ตอนที่ผมซื้อไปเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 30 ดอลเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ประหยัดไปได้ 8%นะครับ จาก 30 มา 32.5 เนี่ยก็ห่างกันประมาณ 8%ก็ถือว่าโอเค แต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราถอนเงินกลับเนี้ยเราอาจจะเสียค่าแปลงเงินค่าอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเสียอยู่แล้วนะ โอเคครับ ทีนี้ที่ผมสนใจก็คือตัว financial summary นะครับ ซึ่งตัว financial summary เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกครับว่าแต่ละ product ของเราเนี่ยกำไรเท่าไหร่ แล้วก็มีปันผลในแต่ละ product เป็นอย่างไรบ้าง หรือว่าเรามีค่า commission นะฮะ ซึ่ง commission เขาเคลมว่ามันเป็น 0%ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาไปได้ค่า commission ของเราอ่ะจากการที่เป็น spread นะครับ อ่ะ เรามาคุยกันดีกว่านะ ก็คือตัว profit ของ CFD เนี่ย ปีนี้ผมได้ 260 ดอลนะครับ ตัวคริปโตเนี่ยได้อยู่ที่ 200 ดอล ตัว stock ที่เราเป็น real stock เลยเนี่ยอยู่ที่ 78 ดอลนะครับ ETF อยู่ที่ 69 ดอล เราได้ปันผลนะครับจาก real นะฮะอยู่ที่ 4 ดอล เห็นไหมก็ถือว่าไม่เลวนะ 4 ดอลจาก 78 ดอลก็ถือว่าไม่เลว แล้วก็ตัว CFD นะครับ 1.6 ดอลก็ได้ไม่เยอะเนาะพูดถึง ถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์กำไรนะครับต่างๆเนี่ยก็ถือว่าไม่เยอะมาก แล้วก็ตัวรายได้ของการ refund ตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะ อันนี้เป็นจากที่เพื่อนๆหลายๆคนได้มีน้ำใจในการสมัครต่อลิงก์ผมนะครับ อันนี้ผมก็ได้มานะ แล้วก็ตัว commission spread นะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องจ่ายไปให้กับทาง eToro นะครับ อย่าง commission spread เนี่ยก็คืออย่างนี้ครับ อย่างสมมุติว่าผมเนี่ยต้องการเทรดตัว Bitcoin เห็นไหมฮะ มันก็จะมีความต่างกันอยู่ที่ 250 ดอลนั่นหมายว่าถ้าเราซื้อแล้วเราขายอ่ะเราก็ขาดทุนทันทีเลยประมาณ 0.7%นะ แล้วก็ตัวคริปโตเนี่ยก็ spread ค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก่อนที่จะเทรดตัวไหนเนี่ยก็ลองดู spread ดีๆว่า spread มันกว้างมากไหมนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ก็จะมี spread ซึ่ง spread CFD เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าของตัวคริปโตเนี่ยเห็นเลยว่ามันค่อนข้างแพงนะ ผมบอกเลยว่า spread คริปโตแพงมากนะครับ ในขณะที่ spread ของ ETF หรือว่า Real Stock เนี่ยก็ผมเสียน้อยมาก จริงๆแล้วช่วงนี้ผมก็เทรดตัว ETF เยอะนะ แต่ตัว Commission Spread มันน้อยจริงๆนะครับ แล้วก็ค่า fee อะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นค่า fee overnight fee หรือเปล่า หรืออันนี้ไม่แน่ใจนะครับอาจจะมีนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเทียบกับว่าเราได้ dividend มาด้วยอะไรด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ รวมๆแล้ว dividend ที่ผมได้นี่ก็ประมาณ 5 ดอลนะ 4 5 6 ดอลนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เสียตัว fee แค่ 0.5 ดอลเอง ปกติแล้วเวลาที่เราจะถอนเงินเนี่ย เราก็จะเสียค่า fee ด้วย ก่อนหน้านี้ eToro เคยคิดถึง 50 ดอลเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ eToro คิดอยู่แค่ 5 ดอลเอง เวลาที่จะถอนเงินมานะ ซึ่งเวลาตอนเราฝากเงินตอนนี้มันก็ถือว่าเราฝากเงินได้ลำบากนะครับ เพราะว่าเราต้องฝากเงินที่เมื่อก่อนเราแค่ใช้แบงก์เราแล้วก็สแกนแล้วเราก็สามารถที่จะฝากเงินเข้าไปได้ แล้วเวลาที่ eToro เขาจะคืนเงินนะเขาจะคืนเงินมาผ่านช่องทางที่เราฝากเข้าไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาผมถอนเงินเนี่ยผมสามารถถอนแล้ว ผ่านแบงก์กรุงเทพได้เพราะผมใช้แบงก์กรุงเทพในการฝากเงินเข้าไปนะครับ แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยตอนนี้ที่ฝากเงินเนี่ยอาจจะต้องฝากผ่านทาง debit card หรือว่า PayPal Skrill Neteller หรือต่างๆเนี่ยเวลาเขาคืนนะครับเขาจะคืนไปในช่องทางที่เราฝากเข้ามานะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ Skrill นะครับฝากเข้าไปเวลาเขาคืนเราจะให้เขาก็จะผ่าน Skrill เข้ามานะครับ ซึ่งไอตัว Skrill เนี่ยผมว่าค่า fee ต่างๆเนี่ยก็ถือว่า เอาเรื่องอยู่นะสำหรับตัวผม ส่วนตัว debit card หรืออะไรเงี้ยอันนี้ใช้ Line BK ได้นะ ซึ่งไอ้ Line BK เนี่ยก็ ลองถามไปทางไอตัว eToro Customer Service ก็ได้ครับ ว่ามีคนที่เขาสามารถพูดคุยภาษาไทยได้ให้คำปรึกษาได้นะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าไอตัวของ close position เนี่ยอย่าง close position ที่เราปิดไปแล้วเนี่ย ประวัติต่างๆ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เราเสียค่า spread อะไรบ้างเห็นไหมครับ ETF เนี่ยเห็นไหมค่า spread ไม่เสียด้วยเห็นไหมถือว่าดีนะ แล้วก็ profit เป็นยังไงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เอาไว้ดูได้แล้วเราสามารถที่จะดาวน์โหลดออกมาได้ เราก็สามารถที่จะกรองโดยผ่าน Excel ได้นะครับ เพราะอย่างเงี้ยมันกดไม่ได้เห็นไหมครับ เราจะดูอะไรต่างๆ เราก็ไม่ได้เนาะ ก็สามารถใช้ Excel ในการเก็บข้อมูลต่างๆทำ Data อะไรต่างๆ ได้เอามาวิเคราะห์ได้นะครับ เดี๋ยวลองหยิบไปสัก10สิ ไงมั่ง ครับ นะครับมันก็จะมีเขียนบอกว่าเอ้ยมันเป็น real หรือเป็น CFD เห็นไหมฮะก็จะเป็นตัวบอกให้เรา ก็ถือว่าเขาทำข้อมูลมาให้ดีนะ ผมค่อนข้างชอบในการที่ eToro เนี่ยเขาทำข้อมูลมาให้ นะ ทำตัว stat ต่างๆ เพื่อให้เรานะครับสามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วงนี้นะครับหุ้นไทยเองเนี่ยก็คงทรงๆตัว เพราะว่าบ้านเราเองก็อย่างที่รู้ว่าก็เจอปัญหาเรื่องของโควิดอย่างหนักหน่วง ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่รับชมเนี่ยก็จะรักษาตัวรักษาสุขภาพให้ดีนะฮะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านผ่านวิกฤตของโควิดไปได้ ก็สำหรับผมวันนี้ ผม Peera Jeamthavorn นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ